กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับน้องแหล่อีกแล้วพี่น้องพบพ้อกับน้องแหล่มื้อนี้กะแปลกหูแปลกตามื้อนี้พ่อแม่พี่น้องโดย น้องกะมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองที่ทางน้องแหล่ ก็ได้มาเฮ็ดเวียกพ่อแม่พี่น้องมื้อเช้านี้ก็ เกือบบ่ได้อันมาเฮ็ดแล้วเพราะว่า รถติดบ่ได้ ก็เลยให้ไอ้ธงเพิ่นมาส่งพี่น้องเอ้ย พุ่นแหละอยู่ทางพุ่นแหละอันโรงงานที่น้องแหล่เฮ็ดพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่ก็ย่างจนมาฮอดพี่แล้ว ก็เพิ่นละตีเพิ่นเพิ่นโทรมาหาทางน้องแหล่เพิ่นว่าสิมาหับน้องแหล่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางทางน้องแหล่ก็เลยย่างออกไปนอกให้เพิ่นแนมเห็นเพราะว่า เพิ่นก็บ่ฮู้คือกันว่า ทางโรงงานที่น้องแหล่ไปเฮ็ดก็บ่อนใด ทางน้องแหล่มามื้อเช้านี้ก็ ลงพี่น้องบ่จื้อทางเข้าเพราะว่ามันก็ มีหลายโรงงาน <coughs> ทางน้องแหล่ก็เป็นวัดพร้อมอีก มีหลายโรงงานก็จนกลับไปกลับมามื้อเช้านี้พี่น้องเอ้ย มาอันจนได้โทรหาอัน ป้าน้อยเพิ่นป้าน้อยเพิ่นบอกว่าขี่รถไปสุดทางพุ่นว่ะ โอ้ยเกือบมัน จนไปเวียกบ่ทันพี่น้องเอ้ย เพราะว่าลงทาง อันว่าตื่นตื่นก็ตื่นแต่เช้าพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าอัน ทางตอนเช้าก็แบบ รถมันเย็นบ่หรือเป็นอะไรพี่น้องเอ้ย อันนั้น <coughs> มันอันนั้นมันติดบ่ได้ เอิ้นไอ้ธงมาเบิ่งก็ ติดลองเบิ่งก็บ่ได้ สุกแล้วก็เหยียบเลขอะติดบ่ได้คือเก่าพี่น้องเอ้ย ไอ้ธงเพิ่นก็เลย ยันรถน้องแหล มาอั่น ไว้อยู่สวนบ่อนแม่น้องแหล่เผานี่แหละพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ได้มาส่งบัดนี้มาส่งมาพากันนั่น ลงโรงงานทั้งน้องแหล่นี่แหละลงพี่น้องเอ้ยบอกทางไอ้ธงเพิ่นบ่ถูก ไปอั่นทางพุ่น ไปบ่เห็นในโรงงานซ้ำว่ะ จนฮอดแปดโมงพี่น้อง <coughs> ใครแน่ทางน้องแหล่พัด โทรหาป้าน้อยก็เลยอั่น เราบอกทางนั้นทางนี้ก็เลยอั่นมาถือพี่น้อง ใกล้เติบโรงงานที่น้องแหล่มาอยู่ก็ได้ แบบมันอยู่ในตลาดโลกแล้วก็มันมีหลายโรงงาน ทางน้องแหล่พัด เคยมาเห็ดเธอเดียว มันก็เลยบ่จื้อปานใด มันก็บ่จักกันโรงงานตุ๊กตาตุ๊กตาโรงงานตัดหยิบก็มีหลายโรงงานพี่น้อง โดย โดยพี่น้องก็ใกล้สิฮอดทางออกพุ่นแล้ว ฮอดทางออกพุ่นเลยยังสิย่าง ไปทางพุ่นอีกทางออกอีกพี่น้องเอ้ย แบบทั้งน้องแหล่มาเห็นนี่กับยิบเครื่องเป็นสิ้นคือ คันยิบแขนก็ยิบแต่แขน สมมุติว่าถ่ายหอกถ่ายรูปเพิ่นก็บ่ให้ถ่ายพี่น้อง คือถ่ายคลิปอิหยังก็ถ่ายบ่ได้ กระเป๋ากระเป๋าก็ต้องได้เอาไว้บ่อนให้เพิ่นบ่อนเพิ่นให้เอาไว้เท่านั้น ถือแต่ของสำคัญเข้าไปนำใส่ ถุงส่งถุงเสื้อไปพี่น้องเอ้ย เรื่องกับข้าวกับน้ำกับทางน้องแหล่ก็ถือไปเอง สมมุติว่า กินนำเขาเจ้าเขาเจ้าก็ หักค่าอยู่ค่ากินอีก บ่แม่นค่าอยู่มีแต่ค่ากินข้าวหั้นแหละพี่น้อง ทางน้องแหล่ก็ บ่อยากให้มันอันนั้นบ่อยากให้มันน้อย บ่อยากให้เพิ่นตัดหั้นแหละ ทางน้องแหล่ก็เลยอั่น ถือไปกินเอง ค่าน้ำหมองน้ำมันพร้อมเพิ่นเว้า แต่น้องแหล่บ่นั่นบ่เอานะเพิ่น เพราะว่าเพิ่นสิตัดบัดเงินเดือนเฮาออกพุ่นแหละ เพิ่นละตีเพิ่นมาแล้วพี่น้อง <laughs> มาถึกได้จังไดน้อ เก่งมากเลย ข่อยมาเทื่อเดียวข่อยยังหลง บ่ธรรมดาเพิ่นละตีนี่ โดยพี่น้องเพิ่นละตีเพิ่นก็มาฮอดแล้ว
หายากอีหลี
อะสบายดี
ไปดิ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยหล่อหาเพิ่นตัวที่บ่เห็น
บ่ดีปานใดข่อยเป็นหวัด <laughs> ผู้สาวนี่สุข่อยก็ลง
เออข่อยใครจะแบบ
ข่อยบ่จื้อมาเทื่อเดียว
อัน พี่น้องเนาะแบบอยู่อยู่อันเมืองลาวซื่อๆบ่ฮู้จักทางเข้าทางออกเฮ้ยคนยามทางเข้าน่ะใจดีบ่
จะดีบ่
ข่อยมาบ่ถึงทาง ข่อยไปบ่ถึงทาง
เดี๋ยวเราบอกโต
แบบทางเข้าหั้นนะข่อยบ่ฮู้ข่อยเลยอันแบบเข้ามาทางคอกแต่เขาบอกให้เข้าทางกลาง
เออ เออ
แล้วก็ไปถามอยู่โรงงานอยู่เทิงก็ว่าบ่มีเพิ่น
<laughs> ไปฮอดพุ่นมื้อเช้านี้ทางนั้นเลยสุข่อยไปน่ะไปลงไปทางนั้น
ข่อยยังว่าป้าโหดเลยมันคือมาหลายอันโรงงานแท้
มันไกลเฮ้ยเอ้ยมันหลายโรงงานพร้อม
อยู่ทางในบ่เพิ่นเฮ็ดบัดนี้
พุ ข่อยย่างมาตั้งแต่พุ
ไกลแท้เนาะ
แม่น
ข่อยก็ว่าอยู่
เอ้าไผเฮิดไผเอิ้น ไผเอิ้นเฮาบ่
เราเราเว้าโทรศัพท์
โดยพี่น้องก็เพิ่นละตีเพิ่นชวนไปตลาด แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปซื้อหยังดอกพี่น้องก็สิไปเป็นหมู่เพิ่น
ค่ะ ค่ะไปเบิ่งอยู่ตลาดเนาะพี่น้องว่าซื้อหยัง
โดย
ก็แบบตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วเนาะเดี๋ยวสิเมื่อเฮือนค่ำพี่น้องอะไรบัดนี้ก็
ไปปะ แม่น
มื้อนี้มีโอกาสแล้วสิได้มาเอาเพิ่น
ข่อยก็อันนั้นบ่เฮ็ดโอ เพราะว่าจังจังได้จังมีเวลาเฮ็ดคลิปหั้นนะ
แม่นๆถ้าว่าโอ้เดี๋ยวบ่ไหว
คันคันว่าโอหลายก็แบบมันค่ำ
แต่ว่าใครแต่หนทางบ่เป็นตาย้านเนาะเพิ่นเล่าว่า
แม่นมีแต่ทางมือเฮือนข่อยพู้น
ยามกลางคืนพี่น้อง เพิ่งเห็นมื้อแรกเด้อนี่ในชีวิตนะ อยู่เมืองลาวซื่อๆอะโธ่
<laughs> ไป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 
ไป ไปอันตลาดก่อนบัดนี้เนาะ
พากันหลงปู้เมื่อเช้าดิ
ป้าเฮ้ยใครจะแบบแต่ละคนใจดี
โดยพี่น้องกะ
เอ
โอ
อ้ นี่นี่ว่าอันเจ้าเอิ้นไผวะ เพื่อนเฮาอยู่บนข่อยไอ้หวานนี่เด้ มาเบิ่งบรรยากาศหนทางพี่น้อง
ทางเขามาเฮ็ดเวียกทางน้องแหลก็แบบไกลพ่อแม่พี่น้องไกลเติบ
เออเพิ่นขี่มาซื้ออะไรก็ง้ออยู่พี่เนาะ
แม่น
ข่อยนะบ่ฮู้ได้ ข่อยเคยมาแต่อันนี้เทื่อหนึ่ง
นี่แนวนี้แหละมื้อเช้านี่กับอ้ายข่อยแล้วก็กลับไปเขาไปทางพุ่นอีก
เคยมาเนี่ยแต่หน่อย มาเอาแว่นตา ใครแต่คนงามคนงามใจดี
ทางน้องแหล่บ่ดีปานใดเป็นหวัดมื้อนี้
เออเป็นวัด
เที่ยวแต่ไออยู่
มาเบิ่งหนทาง ทางเขาก็งามอยู่แล้วเนาะ
แม่น
ดูมีภูมิ ข่อยบ่ได้เอาโทรศัพท์มาอยากถามเพิ่นก็บ่ได้
เว้าเรื่องเงินเดือนก็ตามความสามารถ สมมุติว่าเฮาหยิบได้หลายเงินเดือนเริ่มเริ่มต้นก็ ล้านหกแสน
อ๋อดีแล้ว
คันเฮาหยิบได้หลายก็แบบเฮาก็เพิ่นก็เพิ่มขึ้นให้เพิ่มขึ้นให้หั้นนะ
โอเคแล้วเนาะสำนักกัน ทางนี้เขาไปสื่อเลยบอกหรือว่าแน่ก่อน
แม่นไปเลยไปเลย
บอก เดี๋ยวเด็กข่อยออกมาแล้วนี่แล้วกินนี่ ข่อยข่อยเข่าไปทางไหนวะ เดี๋ยวเด็กทั้งหุ่นเลยสวัสดี ข่อยหัวหัวผู้เดียว ลงทางว่ะ
ข้อยคิดว่าเพิ่นน่ะมาถูกได้
บอก เดี๋ยวเด็กนั่นนี่แหละ
เปิดเลยเด้อ
เด็กข่อยเข่าพิษเบื้องนั่นเลยข่อยเข่าเบื้องสุดเลย
อืม เออ
แผ่ไปเส้นกลางเนาะ ข่อยบ่ฮู้ แต่ว่าอันนี้ต้องไปซื้อเลยบอกแม่นบอก
แม่นไปทางนี้
ทางใดวะเอา
ทางนี้ทางเข้าไปนี่
บ่
อันนี้ทางรถใหญ่
บ่ฮู้นะ มันมีหมองยามนำเนาะนี่เนาะ เยอะแล้ว โอ้
เออเออ เขาถามอยู่ได้ว่า บ่มีหมู่อยากมาแหน่บ่เขาว่า
เอออยากไปเห็นเด้
เพิ่นสิมีแนวเซอร์ไพรส์น้องแหล่บ่เพิ่นละตีนี่เนาะ
แม่แม่
<laughs>
กดกระไรหน่อยหนึงเนาะยามแรงเนาะ
บ่ฮู้ว่าอ้ายธงเพิ่นไปหาน้องๆแล้วบ่เนาะ
ไปแล้วค่ะว่าข้าว
ห้าโมงแล้วเนาะ
แม่ รถลายคันนี้
คนมาใหม่ก็มาตลอดได้ติเอ้ย
จ้ะ
เขามาเฮ็ดเวียก
แบบแต่ละมื้อเวียกก็บ่หลายปานใดติ
โอ้ ก็หลายหั้นแหละเขาหยิบแบบหยิบปานนั้นเด้แต่เขาก็บ่เร่งเฮาปานนั้นดอก
เออแบบธรรมดาเนาะ
แม่น
ที่
ถ้าเฮายังบ่เป็นเพิ่นก็สอนไปสอนไป เพิ่นก็หยิบให้เบิ่งก่อนหั้นนะ
เอ่อ
บางเทื่อนะเฮ้ย โตโตข่อยบ่เป็นนะเขาเจ้าหยิบให้ข่อยนะหยิบตั้งแต่เช้าจนฮอดเที่ยง
ก็
เคยหยิบให้ข่อยเบิ่งนะ
ก็
แม่น
แบบ
แล้วก็จังให้ข่อยลองหยิบเอง
คนสอนก็ใจดีเนาะ
แม่นใจดีได้
ได้แล้วบางทีว่าบางหม้อง
สอนผู้นั้นแล้วก็มาสอนผู้นี้
บางหม้องนะแบบเฮ็ดให้เทื่อเดียวได้ เฮ็ดให้เบิ่งเทื่อเดียวเลยแบบให้เราเฮ็ดเองหั้นนะ
อืม อืม
แต่ว่าบางหม้องเพิ่นใจดีเพิ่นก็สอน ก็ถือว่าดีแล้ว อ่า ถามให้ซื้อเปลือกเมื่อเฮ้ยจะลืมเนาะ
ฮะ
ต้องให้ซื้อเปลือกเมื่อข่อยยากไปเลย
อิหยังก็
ต้องให้ซื้อเปลือกเมื่อ
เครื่องเครื่อง
เปลือกเมื่อ
เครื่องเมื่อ
อันที่ว่าเที่ยวหมาน่ะเด้
เออ
โอ้ หมูน่ะจักสิยังอยู่บ่เนาะเอาไปขับ
สมมุติว่าบ่ได้เมื่อนอนเฮือนแล้วก็เพิ่นก็มีหอพักให้พัก
เออ คือว่าดี
ข่อยจะหัวข่อยจะหัวใบสมัครโสดโสดแล้วมีครอบครัวข่อยก็ติ๊กโสดแล้วแหละ
ถ้ามีครอบครัวแล้วเป็นหยัง
เขาก็อันนั้นซื่อ
เออ แบบมีครอบครัวแล้วให้เมื่อไวบ่
ๆบ่ ไผเฮ็ด โอ ที ก็เฮ็ด
บ่
โอ ที น่ะตั้งแต่ ตั้งแต่ห้าโมงจนฮอดเจ็ดโมง ถ้าสมมุติว่าไผบ่อยากเฮ็ด โอ ที ก็เมื่อห้าโมง บัดนี้เราก็บ่ได้เงิน
ดีแล้ว
โอ ที นะเราได้แต่เงิน <laughs> เงิน
ได้มื้อเดียวโอทีมื้อเดียว
ได้แต่เงินบ่ โอ ที
ก็ เพื่อนก็
ได้ก็ได้มื้อเดียวที่ข้อยเฮ็ดมื้อวานนี่แหละ
เห็นใจเนาะเฮาผัดเฮาก็ยากหน่อยหนึ่ง
ข้อยยากทางเมือ
แม่นนะค่ะ หาทางเมื่อ
เป็นหวัดหั้นนะ
เพิ่นได้เพิ่นได้ยังกินข้าวสวยน่ะ
ช่วยนะ โดยพี่น้องตอนนี้ก็ใกล้ฮอดแล้ว ไปเบิ่งก่อนเพิ่นละตี้เพิ่นสิสะพายหยังน้องแหล่
รถก็หลายแฮงนอน รถเขาบ่มีตาเลี้ยว โย ไปปีนไป ปีนไปฮะ
อู้งามแฮง
วิ่งยังอะนะวิ่งแก้บ่ ป้าหลดลายแท้
บ่แม่นปิ้งมาบ่
หลดลายเนาะ
ค่ำแล้วก็หลายแล้วเขาซื้อของกินมา มาสู่ครอบครัวกิน
ข่อยก็ไปน้ำด่วนเขาไป
ฮอดเป็นที่เรียบร้อย โดยพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดแล้วจอดรถเป็นที่เรียบร้อย
ข้ามเติบแล้วเพื่อมาฮอดขอรถย่านจะลืมกระแจในรถได้
สะพายยังคอยบอกมา
อ่า ได้ได้จักนาทีเลยคลิปเพิ่น อ่า อันพี่น้องเนาะคือมื้อนี้แบบ มีทางอ้ายใจดีแบบอยู่ทางฝั่งไทยหั่นแหละเนาะเพิ่นเลี้ยงหมูกระทะ เพิ่นกับข่อยนี่แหละแบบให้กินนำกันหั้นนะ
อืม อุ้ย
ดีใจบ่
ดีใจเด้โอ้ยเนาะไผจะบ่ดีใจเว้า
พ่อแม่พี่น้องเนาะ
เออ
<laughs> ก็แบบมาแต่เฮ็ดเวียกอันเมื่อยๆเนาะได้กินหมูกระทะพี่น้องเอ้ยเออ
แม่น <laughs> แบบสมมุติว่าเงินซุเฮาออกนำกันก็แบบโดนๆได้กินเทื่อหนึ่งเพราะว่า
แม่น
บ่มีเงินเนาะ
แต่ว่าเราอยากกินหลายก็บ่ได้เนาะพี่น้อง
แม่น
คือว่าซุมื้อนี้ก็อิหยังก็แพงเนาะ แบบกินก็ประหยัดแหน่น้อยหนึ่งแหละ
<laughs>
<laughs> ไปพี่น้องบัดนี้เนาะสิพาไปเลาะตลาดก่อนว่าสิได้หยัง เอาพี่น้องเอ้ยเนาะผู้วงเพิ่นว่าว่าได้หลายนาทีแล้วถ้ามันยาวหลายก็แบบอ่า สิเบิ่งบ่เบิดหั้นแหละเนาะมันยาวเกินไปพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นจบก่อนแล้วก็ถ้าเบิ่งคลิปใหม่เด้อพี่น้องว่าสิได้หยังแหน่เนาะ
โดย โดยถ่ายเบิ่งคลิปต่อไปเนาะ
โดย
โดย โดย
สบายดีเด้อ
สบายดี โดยพี่น้องทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก็ขอบบุญขอบคุณเด้อทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาเด้อวันนี้ก็ขอลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี